สวัสดีค่ะ Privacy Talk with Mayuree นะคะ กฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือว่า PDPA นะคะกำหนดเรื่องเกี่ยวกับความรับผิดทางแพ่งเอาไว้อยู่ในมาตรา 77 และ 78 นะคะ ในกรณีที่ผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลนะคะ เอาข้อมูลของคนอื่นเข้าไปใช้ในทางธุรกิจธุรกรรม แล้วไม่คุ้มครองที่ดีเพียงพอเกิดการละเมิดและเกิดความเสียหายเกิดขึ้นนะคะ เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลสามารถร้องเรียนนะคะ ตามกฎหมายแพ่งในมาตรา 77 ได้ อันนั้นคือต้องพิสูจน์ข้อความเสียหายที่แท้จริงเกิดขึ้นนะคะ เมื่อพิสูจน์ความเสียหายที่แท้จริงในมาตรา 77 แล้วนะคะ ก็จะมีมาตรา 78 อีกตัวหนึ่งที่เราเรียกว่าค่าเสียหายเชิงลงโทษนะคะ หรือค่าสินไหมทดแทนเพื่อการลงโทษนะคะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า punitive damage นะคะ ตัวนี้อาจจะไม่ค่อยคุ้นในกฎหมายทั่วไปนะคะ แต่ว่าวัตถุประสงค์ของค่าสินไหมทดแทนเพื่อการลงโทษเนี่ยมี 2 เรื่องค่ะ อันที่ 1 คือเยียวยาเพิ่มนะคะ เยียวยากับเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลที่ถูกละเมิดนะคะ และเหตุผลที่ 2 คือเพื่อการยับยั้งไม่ให้เป็นคดีตัวอย่าง ไม่ให้เกิดแบบนี้กับการละเมิดในคดีถัดๆไปนะคะ มันจึงมีวัตถุประสงค์ในการเยียวยาและการยับยั้งนะคะ นี้ตัวนี้มันเกิดขึ้นมานานแล้วนะคะ ตั้งแต่ปี 1763 นะคะ ในประเทศอังกฤษนะคะ ก็จะมีคดีแรกนะคะ ที่ทางอังกฤษเขาออกแนวออกมาในการที่จะมีการปรับเพิ่มเรื่องเกี่ยวกับค่าเสียหายในการลงโทษนะคะในประเทศไทยก็มีการรับเอาตัวกฎหมายเหล่านี้ค่ะ เอาคำเหล่านี้มาใช้ในกฎหมายไทยเหมือนกันนะคะ ในกฎหมายไทยฉบับแรกเลยที่มีเรื่องเกี่ยวกับค่าเสียหายเชิงลงโทษเลย คือเรื่องเกี่ยวกับความลับการค้านะคะ เกิดขึ้นในปี 2400 กว่าๆเนี่ยไม่รู้จำไม่ได้เนาะ ถัดมากฎหมายฉบับที่ 2 ที่มีเรื่องเกี่ยวกับค่าเสียหายเชิงลงโทษ คือพระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการมาตรา 16 นะคะ การไปละเมิดต่อคนพิการไปเลือกปฏิบัติต่อคนพิการนะคะ อันนี้ก็มีค่าเสียหายเชิงลงโทษอยู่ อันนี้พ.ศ. 2550 นะคะ ถัดมาค่ะในปี 2551 ก็มีการออกกฎหมายเกี่ยวกับ ค่าเสียหายเกี่ยวกับสินค้าไม่ปลอดภัยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคนะคะ เกิดขึ้นในปี 2551 และฉบับที่ 4 จึงเกิดขึ้นนะคะ เรื่องเกี่ยวกับพรบวิธีพิจารณาคดีผู้บริโภค เห็นไหมคะว่าเวลาที่มันมีเรื่องพวกนี้มันจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของคนปกตินะคะ ปัจเจกบุคคลนะคะ ผู้บริโภคเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลนะคะ และฉบับถัดมาจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพรบลิขสิทธิ์พรบลิขสิทธิ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเร็วๆนี้เอง 2558 นะคะ และฉบับที่ 6 ก็มาเขียนอยู่ในพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล เราจะเห็นว่าตัวเรื่องเกี่ยวกับค่าเสียหายเชิงลงโทษเนี่ยค่ะ วัตถุประสงค์มันเพื่อเยียวยาและยับยั้งไม่ให้เกิดเรื่องนี้เกิดขึ้นอีก เพื่อไม่ละเมิดต่อประชาชนอีก เพราะฉะนั้นถ้าใครเป็นเคสแรก แล้วเกิดว่ามีการสั่งปรับตัวนี้มันก็จะเป็นเคส standard ที่ให้เห็นได้ว่าเวลาปรับเขาปรับได้ยังไงนะคะ โดยหลักของกฎหมายเท่าที่อ่านมาแต่ละตัวนะคะ เขาจะวางหลักเอาไว้ว่าค่าเสียหายเชิงลงโทษเนี่ยปรับไม่เกิน 2 เท่าของค่าเสียหายจริงสมมุติว่ามาตรา 77 พิสูจน์ได้แล้วว่ามีความเสียหายแล้วศาลสั่ง ค่าเสียหายที่แท้จริง 100,000 บาทนะคะ แปลว่าศาลท่านสามารถสั่งตามนี้ได้อีกไม่เกิน 2 เท่านะคะคำว่าไม่เกิน 2 เท่าไม่ได้หมายความว่าต้องปรับ 2 เท่าเท่านั้นนะคะ รวมเป็น 3 เท่านะจาก 100,000 กลายเป็น 300,000 ไม่ใช่อย่างนั้นเสมอไป ค่าเสียหาย 100,000 ปรับค่าเสียหายเชิงลงโทษได้ไม่เกิน 2 เท่านะคะ อาจจะปรับเต็มแม็กก็ได้นะคะ แต่ถ้าเป็นคดีแรกๆก็อาจจะเป็นแค่คดีตัวอย่าง อาจจะปรับแค่ 0.5 เท่าหรือ 1 เท่า หรืออาจจะไม่ปรับเลยก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่กรณีที่ศาลท่านพิจารณาเห็นสมควรนะคะแต่ให้รู้ไว้ว่าแม็กซิมัมคือไม่เกิน 2 เท่าของค่าเสียหายจริง แปลว่าคุณต้องมีโอกาสเผื่อไว้ว่าคุณจะต้องเสียประมาณ 3 เท่านะคะ อันนี้เป็นศัพท์ใหม่ที่เกิดขึ้นในวงการของการค่าปรับต่างๆนะคะ ถ้าท่านใดที่ทำเกี่ยวกับการใช้ข้อมูลส่วนบุคคลของบุคคลอื่นในการทำธุรกิจธุรกรรมเยอะๆนะคะ ท่านต้องตระหนักเรื่องการคุ้มครองข้อมูลให้ดี เพราะไม่งั้นท่านจะมีค่าใช้จ่ายพวกนี้เกิดขึ้นได้ในอนาคตนะคะ ทีนี้แล้วเราจะรู้ได้ยังไงนะคะ ว่าอายุความฟ้องมันนานแค่ไหนนะคะ ในกฎหมายเขียนเอาไว้เหมือนกันท้ายมาตรา 78 ค่ะว่าเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล ถ้าคุณทราบว่าข้อมูลของคุณถูกละเมิดนะคะ นับจากทราบเหตุนะคะ อายุความที่ฟ้องได้เนี่ย3 ปีนะคะสมมุติว่าวันนี้คุณไปเห็นในเว็บใต้ดินขายข้อมูลของบริษัท ABC นะคะ แล้วในนั้นน่ะมีชื่อเราที่เป็น หรือว่ามี Account เราที่เป็นคนเคยซื้อสินค้าร้านนี้อยู่นะคะ แปลว่าเราทราบเหตุแล้ว นับจากทราบเหตุเนี่ยค่ะ คุณจะต้องทำเรื่องเกี่ยวกับการฟ้องคดีทางแพ่งภายใน 3 ปี แต่ว่าถ้าไม่ฟ้องภายใน 3 ปีนับจากทราบเหตุ คุณก็ต้องฟ้องภายใน 10 ปี นับจากเกิดเหตุ การที่เขาเอาข้อมูลไปเนี่ยค่ะ แล้วเขาไปเผยแพร่หรือไปขายต่อเนี่ย บางทีเขารู้ข้อมูลมาก่อนหน้านั้นแล้วเป็นหลายปีมากกว่าเขาจะมาเปิดเผยกว่าเขาจะมาขายนะคะเพราะนั้นมันก็เลยมี 2 อายุความนะคะ 3 ปีนับจากทราบเหตุนะคะ และ 10 ปีนับจากที่มันมีการละเมิดกันเกิดขึ้นนะคะ ก็อันนี้ฝากไว้ในเรื่องของกฎหมายแพ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาต่อกันในเรื่องของโทษทางอาญาซึ่งเป็นตัวที่หลาย ๆ คนชอบคุยกัน แล้วก็มีความกังวลเกี่ยวกับตัวกฎหมายนี้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้